รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ วันนี้เราพามาชมชอบชิมกับร้านอาหารที่เรียกว่ามีความผสมผสานกันระหว่างอาหารไทยกับอาหารนานาชาติที่น่าสนใจ และที่สำคัญคือได้รับคำแนะนำร้านนี้จากเรียกว่านักธุรกิจสาวรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นรองกรรมการผู้จัดการอยู่บริษัทนวนครจำกัดมหาชนดิฉันอยู่กับคุณน้องคุณพีระยลักษณ์ตั้งสุนาวันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณน้องหลาย ๆ คนรู้จักนะ เป็นผู้บริหารแล้วก็ดูแลเรื่องการตลาดของนวนครงานยุ่งเลยไหม
ค่ะใช่ ยุ่งพอสมควรนะคะ
นะผู้หญิงรุ่นใหม่นี่ต้องทั้งทำงานทั้งดูแล
ใช่ดูแลลูกครอบครัวด้วย
ครอบครัว ลูกก็ยังลูกน้อยอยู่นะคะทำงานต้องดูแลอะไรมากน้อยแค่ไหนสโคปงานที่นวนครเนี่ยค่ะ
ใช่ คือในส่วนของนวนครเนี่ยก็ได้รับความรับผิดชอบมากมายอะนะคะเพราะว่า
มากมายต้องบอกอย่างนั้นเลย
ใช่เพราะว่าคือทั้งเชิงรุกแล้วก็
ค่ะ
ทั้ง back ด้วยเป็น back ด้วยก็คือในส่วนของการขายการตลาดเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องไปหารายได้ไปรุกเข้าเพื่อหารายได้จุนมาจุนเจือบริษัท
อา ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ยังได้รับความรับผิดชอบด้านอันอันนี้เป็นงานใหม่เพิ่งเพิ่งรับมาก็คือเรื่องบุคคลกับทางธุรการ
ค่ะ ค่ะโอ้นี่งานหนักทั้งสองส่วน
ค่ะ
ทั้งการตลาดก็งานหนัก ทั้งดูแลคนนี่ก็
ค่ะ ใช่ดีนะไม่ต้องดูบัญชีอีกเนี่ย
จุกจิก โอ๊ย บอกว่าคุณพ่อนี่จะไม่ให้ใครคนอื่นมาทำเลย เพราะว่าพี่น้องก็หลายคนนะ แต่คุณน้องดูแล
ค่ะ
เป็นหลัก พี่น้องหกคนมีคนมาช่วยงานคุณพ่อสักกี่คนคะเนี่ย
มีแค่สามค่ะครึ่งครึ่ง
สามครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งไปทำ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
อาชีพที่ตัวเองรัก
ใช่
เช่น
เช่นก็เช่นที่เนี่ยค่ะร้านอาหาร
ร้านอาหารนี้ อ่าที่คุณน้องแนะนำมาร้านนี้เพราะว่า
เพราะว่าหนึ่งเลยอร่อย
อันนี้
หนึ่งเลยอร่อย
ไม่อร่อยก็ไม่แนะนำมาหรอกค่ะ
ค่ะราคาไม่แพง
ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพงจริงๆเพราะว่า
มาทานยังต้องจ่ายตังค์ด้วยเหรอคะ
มาทานจ่ายตังค่ะ
เออจริงหรือเปล่าโอ้
จ่ายตังค์แล้วแถมจ่ายมากกว่าคนอื่น
เพราะว่าที่ให้ตังค์มากไปกว่าคนอื่น ไม่ใช่เพราะอะไร
ใช่
เพราะว่าร้านนี้เป็นของ
เป็นของน้องสาวตัวเองค่ะ
ของน้องสาวคุณน้องนั่นเองเป็นน้องแล้วยังมีน้องสาวไปมากกว่านั้นอีกเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็มีน้องใหม่
อ่าพี่สาวชื่อน้องแต่น้องสาวชื่อใหม่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งร้านนี้ก็คือร้าน
อ่าชื่อ The Orient ค่ะ
The Orient
เดิมชื่อ The Orient
ค่ะ ซึ่งเป็นอาหารไทย
ค่ะ ใช้ซึ่งเป็นอาหารไทยซึ่งมีมานานแล้วประมาณยี่สิบปีได้
ยี่สิบ ปีแล้ว
ตอนนั้นน้องใหม่ยังไม่ได้เข้ามาทำ
ค่ะแล้วเป็นร้านของ
ค่ะ เป็นร้านของเอ่อเพื่อนๆทางคุณแม่รวมๆหุ้นกัน
อ๋อแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยน
ค่ะ
คอนเซปต์ของร้านใหม่เปลี่ยนเป็น
ค่ะ พอหนูใหม่เข้ามาเนี่ยก็คือเพิ่ม Italian food
อาค่ะ
ก็ <laughs> จะมีพิซซ่ามี สปาเกตตี้มีทุกอย่างที่นึกถึงอิตาเลียนได้อะค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ร้านจึงจะไม่ใช่แค่ Orient อย่างเดียวละเป็น
ค่ะ
Orient and
Petite Pantry
Petit Pantry
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีทั้งอาหารฝรั่งและก็อาหารไทย
เป็นสไตล์ homemade
อ่าทำเอง
อาหารฝรั่งแบบ homemade ทำ
เพราะฉะนั้นวันนี้ไหนๆคุณน้องก็พารายการครัวอาเซียนมาแล้วต้องให้คุณน้องแนะนำว่าอาหารจานโปรดของคุณน้องนักธุรกิจใหญ่ของเราเนี่ยชอบทานอะไรบ้างคะ
คนไทยนะคะต้องทานผัดไทยปูนิ่มใช่ปูนิ่มทอดอะค่ะ
ดูอลังการมาก ค่ะ โอ้น่าสนใจมากผัดไทยปูนิ่มปูนิ่มตัวใหญ่มากขออนุญาตชิมแล้วกันนะคะเอาแล้วนะคะ
อืม
อืมเข้ากันเป๊ะอร่อยมากสำหรับจานแรกคราวนี้อีกจานข้างๆกันคือ
อีกจานที่เป็นหมี่กรอบ
หมี่กรอบนี่ก็อาหารไทยแท้แต่โบราณ
ต้องสั่งเป็นเคียงๆอะนะคะ
ค่ะทานเล่นๆเนาะเป็นออเดิร์ฟลองดูนะคะหมี่กรอบอืมอร่อยค่ะหวานเปรี้ยวหอมๆแล้วผักก็สดมากวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคุณน้องพีรยลักษณ์ตั้งสุนาวันนะคะผู้บริหารของนวนครขอบคุณมากค่ะคุณน้องค่ะพรุ่งนี้คุณน้องยังอยู่กับเราจะเป็นเมนูอะไรติดตามวันพรุ่งนี้กับร้าน
สั่งสั่งเป็นจานหลักไม่ได้ ค่ะขอบคุณค่ะ
The Orient and Petit Pantry วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครัวอาเซียน
แม่ไหนๆก็มั่นใจอาหารสด ซี พี
แม่บ้านค่ะ แม่ครัวค่ะ แม่ศรีเรือนค่ะ แม่ยกค่ะ
แม่ยายค่ะ
คนเนี้ยแม่ทูนหัว
แม่ไหนๆก็เลือกใช้อาหารสดสะอาดจาก ซี พี
เนื้อไก่ที่เลี้ยงโดยไม่ใช้ฮอร์โมนค่ะ หมูสดที่เลี้ยงโดยไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงค่ะ
ไข่ไก่สดสะอาดค่ะ จากไก่ที่เลี้ยงโดยไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ
แม่บ้านนับล้านมั่นใจ ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี